โยไฮงั้นก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิว ADDON นะ ที่เพิ่มปลาเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นปลาทั้งหมดนะครับที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีปลาหลายประเภทแล้วก็หลายสีเลยนะครับ ซึ่งไอปลาพวกนี้ แต่ละที่นะครับที่เราตกนะ เราก็จะได้ปลาแตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีเปอร์เซ็นต์โอกาสในการตกปลาด้วยนะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะยิ่งตกยากนะครับ แล้วก็มันจะมีการแบ่งแยกประเภทของปลาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวมันก็อยู่ในระดับธรรมดานะ สีเหลืองก็จะเป็น uncommon นะครับ สีฟ้าก็จะเป็นระดับ rare นะ แล้วก็สีม่วงนะครับก็จะเป็นระดับ epic นะ ซึ่งจะเป็นระดับที่สูงสุดแล้วนะครับ ปลาแต่ละตัวนะครับที่เราตกได้ใน biome ต่างๆนะครับ จะสามารถ craft ของได้นะครับ เฉพาะบางตัวนะ ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างมานะครับ อย่างเช่นปลาตัวนี้นะ ก็จะสามารถ craft ฟองน้ำได้นะครับ ส่วนปลาตัวนี้นะครับก็จะสามารถ craft glowstone ได้นะ แล้วมาดูอีกตัวนึงครับ อันนี้จะสามารถ craft ender pearl ได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าเอาปลาใน ADDON นี้ไปเผาเราจะได้ปลาอะไรนะครับ มันจะได้ปลาแซลมอนกับปลาธรรมดาที่ตกได้จาก Minecraft เลยนะ ซึ่งมันก็น่าผิดหวังอยู่นิดๆนึงนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองตกปลาในทะเลทรายดูนะ ว่ามันจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์การตกปลานะครับ มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ คือมันตกยากอยู่นะครับ เอาจริง ถ้าใครไม่โชคดีจริงก็ไม่สามารถตกได้นะ แต่ดวงและจังหวะนี้ เอาผมตกได้อะไรเนี่ย ปลาหมึกเหรอ ไม่ใช่ปลาเหรอ เอา อ๋อ สามารถเอามา craft เป็นหมึกได้นะครับ ได้ตั้ง5อันน่ะ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะได้ปลาอะไรนะ catfish ปลาแมวเหรอ ฮะ แปลกนะเนี่ย ปลาแมว craft ไม่ได้ด้วย สงสัยน่าจะต้องเอาไปย่างอย่างเดียว ไม่งั้นก็สะสมเอานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตกไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน จนกว่าจะได้ปลาอะไรที่มันใหม่ๆนะ รู้สึกว่าผมจะตกนานมากนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ปลาอะไรที่มันแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ขออนุญาต enchant แล้วกัน แม่งไม่ไหวแล้ว โอเค ได้ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันปลาอะไร ผมไม่รู้จักเลย เฮ้ย สวยนะเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่ามัน craft อะไรได้ ฮะ อ๋อ อ่ะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาตกใน biome mushroom กันต่อนะ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ โอเค ตัวแรกมาแล้ว โอเค ปลาธรรมดา เยี่ยม โอเค ผมจะตกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ปลาอะไรที่มันใหม่ๆนะครับ โอเคผมได้ปลาอะไรที่มันแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเลยนะซึ่งอันนี้มันเป็นปลาอะไรวะ เอาไป craft อะไรได้อะ ฮะเอาไป craft น้ำแข็ง what อันนี้มัน biome mushroom นะเว้ยนะไม่ใช่ biome น้ำแข็ง โอเคเปลี่ยนโลกกันครับเราจะมาตกในนรกกันต่อนะซึ่งมันจะต้องใช้คันเบ็ดพิเศษนะก็จะเป็นคันเบ็ดที่ผมถืออยู่เลยนะครับ มันจะต้องตามหากล่องใน Nether นะครับ ตามใน Nether นี่แหละนะไม่สามารถ craft ได้นะครับแล้วก็จะ craft เหมือนเป็นอะไรสักอย่างเป็นหัวตกปลา เป็นเขาเรียกว่าอะไรตะขอต้อง craft ตะขอด้วยนะครับ สำหรับวิธีการตกปลาใน Nether นะหรือว่าในนรกนะครับก็สามารถกดค้างที่หน้าจอปุ๊บนะครับมันก็จะโยนเบ็ดนะครับไปตกปลานะ ซึ่ง เราไม่ต้องดึงเบ็ดขึ้นมานะครับมันจะดึงเบ็ดอัตโนมัตินะครับโดยมันจะมีหลอดขาวๆตรงมุมซ้ายที่เราแบบเป็นช่องถือของนะครับมันจะดึงให้เราอัตโนมัติเลยนะแล้วก็เราก็จะได้ปลานะครับ ซึ่งปลาที่ผมได้ก็จะเป็นปลา obsidian นะครับ ก็สามารถ craft เป็น obsidian ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะตกปลาอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมได้มาแล้วนะเป็นปลาอะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ เป็น Nether อะไรสักอย่างนะเป็นปลาสีแดงนะครับชื่อสีม่วงด้วยนะเป็นระดับ epic นะครับ ถือว่าหายากนะครับ แล้วก็สามารถ craft netherrack ได้ โอเคเดี๋ยวผมตกตัวที่3เลยแล้วกันครับว่าจะได้ปลาอะไรนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคได้ปลา obsidian เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลาอะไรที่มันใหม่ๆนะครับ โอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะตกได้อะไรอะแมงกะพรุนเหรอ จริงๆด้วย jellyfish แมงกะพรุนนะครับสามารถเอามา craft เป็นครีมแมกมาได้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับการตกปลาใน Nether นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับความสามารถพิเศษในปลาของ Nether นะครับสามารถกันไฟได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟอะไรก็ตามนะครับเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะ โอเคต่อไปนะครับเราจะไปตกใน The End นะซึ่งจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ผมจะตกในคลิปนี้นะครับ มันก็จะมีปลาพิเศษอะไรแปลกใหม่จากโลกปกติด้วยนะครับสำหรับใน The End นั่นเองซึ่งใน The End มันไม่มีน้ำนะเราจะต้องวางน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ตกปลานะครับซึ่งจะใช้คันเบ็ด ธรรมดาในการตกปลาได้เลยนะครับ โอเคปลาตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับ ปึ๊บโอเคได้ปลาอะไร ปลาอะไรไม่รู้นะซึ่งเราสามารถเอามา craft เป็น Ender Pearl ได้นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคผมจะตกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ปลาอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะได้ปลาตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นปลาอะไรเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ Ender อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งสามารถเอามา craft เป็น End Stone ได้นะ ใช่ป่าวะ บล็อก End Stone บล็อก End อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่า add-on ที่ผมรีวิวไปวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะ โอเค ไปละ สวัสดีครับ ยูฮู